เข้าไปเล่น อ่าที่สวน สวนสนุกเออ
ก็ไปเลยลูก
คนละแปดสิบบาทสองคนร้อยหกสิบ อ่ามีถุงเท้าแถมให้ด้วย เอาไปไปใช้ถุงเท้า นี่นี่ต่างนี่ เอาเข้าไปเลย ไป
ถุงเท้า
ได้ถุงเท้าด้วยนะ
ได้ถุงเท้ามีกับซื้อถุง อันนี้สีขวด
อ่าดูเครื่องเล่นครับ เออ น้องนะญีบทำอะไร เล่นอะไรเล่นอ่ามามาขึ้นเลยมาขึ้นเออ น้องนะญีบเล่นเครื่องเล่นนะครับวันนี้ อ่าที่ เป็นสวน อ่าไปเลยไปวิ่งเล่นกับพี่สาวไป
ปกติลูกก็จะหายแล้วลูกก็จะหาย ขึ้นไปแล้ว นั่นแหละมันแค่ญี่ปุ่นนะแต่ใส่ชุดสีนะ
อ่า
คือญี่ปุ่นสีเขียว เออขึ้นเร็ว
ไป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 
บอกนี่มาห้างเลย
น้องนะญีบขี่ม้าเลยนะครับม้าหมุนม้าหมุนอ่า เป็นกับพี่สาว อ่าสไลเดอร์มีสไลเดอร์ด้วย อ่าลงมาเลยไป
หันแล้วหันแล้วหันแล้ว
มันแรงมากมันแรงมากลงมาอย่างแรง อ่ะขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเลย
ไปเร็วสีเขียวแล้วเร็ว
อันนั้นมีพาน้องขึ้นไปอีกรอบนึงไป อ่าน้องนะญีบนะครับมาเล่นกับพี่สาวนะครับวันนี้ที่ สวนสนุกสำหรับเด็กนะครับ ในห้างนะ ในห้างbigC อ่าขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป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 ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมน้องนะญีบขึ้นได้ไหมขึ้นไปเลยอ่าตามพี่สาวไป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 
บนด้วย
อ่าขึ้นไปขึ้นไปอ่า อ่าพี่สาวช่วยจูงนะครับตอนนี้พี่สาวช่วยจูงนะครับได้ถุงเท้าด้วยฮะ
มีปีนเขา เกณฑ์สำหรับเป็นสุดเด็ก
อ่า อ่า ขึ้นไปแล้ว ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ อ่า ดูนะครับ ของเล่นสำหรับเด็กนะครับ อ่า ขึ้นไป อ่า สไลเดอร์อีกแล้ว สไลเดอร์อีกแล้วอ่ะ
กอดน้องกันเร็วกอดน้องกัน
อ่า ไม่กล้าแล้ว สงสัยไม่กล้าแล้ว เมื่อกี้ลงแรงมากเลย เออ อ่า มาแล้ว
ต้องจับน้องกันเลยขึ้นสองคนนะ
อ่า ขึ้นไปเอาน้อง ขึ้นไปเอาน้องไป ขึ้นไปเอาน้อง ไปเอาน้อง ไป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  <laughs> นะครับ อ่า ไปสวนสนุกแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว อ่า พี่สาวไปรับน้องนะญีบลงมาแล้ว อ่า มาแล้ว มาแล้วจ้า เอาตามมา มา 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 อ่ะ ขึ้นมา หมุน ขึ้นมา หมุนเลย อ่า ขี่รถ ขี่รถ อ่า อ่า น้องยิบขึ้นมาหมุนเลย อ่า นะญีบ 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 bye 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 ขึ้นมาหมุน ขึ้นมาหมุนแล้ว bye bye ด้วย bye bye ด้วย อ่ะ โอ้ อ่ะ
บางรหัสว่าอะไรอ่ะ
อ่า โอเค โอเค โอเคนะ อันนี้ก็เป็นสวนสำหรับเด็กนะครับ ในห้าง bigC นครศรีธรรมราชนะ โอเค
บางถามรหัสอะไร
อ่า อ่า โอเคครับ อ่า น้องนะญีบมาแล้ว อ่า นะ สำหรับคลิปนี้หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ